คลิปนี้มาดูพ่อพายโอ้โหนอนกินกล้วยอยู่นะฮะ กำลังมัมมัมอยู่ นะฮะโอ้โห
นอนอย่างรอเลย
นอนอย่างรอเลยนะเนี่ย นะกล้วยแบบจุกๆจัดให้เลยนะฮะ นี่นะครับ
ด้วย
โอ้เหรอ พี่ฟังรู้เรื่องขนาดนี้เหรอ
ครับ
ผมไม่รู้เลยผมก็บอกเออผมไม่รู้
ไม่บางทีมันต้องสื่อสารกันบางทีก็ไม่เข้าใจ
โอ
ถ้าพอเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะคุยเก่ง
้ อืม
บางทีถ้าคุยไม่รู้เรื่องเขาก็ส่ายหัว
แต่เขาคุยกับพี่รู้รู้เรื่อง
ครับนี่แหละ คือคำพูดคำจาบางทีเราก็อาศัยสื่อสารบางครั้งไม่รู้เรื่องเขาก็จะวนอีกรอบ เพื่อจะให้เรารู้ให้ได้
อ๋อ เขาก็เลยบอกว่าให้พี่เป็นพ่อค้าด้วยวันนี้ฝากร้านไว้ตรงนี้
อ่า ฝากร้านไว้
อ๋อ แล้วเขาไปไหนอ่ะ
เขางัวเขาจะออกลูกอีก
โอ
ก็เลย
้
ไปคอยไปดู
อ๋อพี่จองน้องงัวไว้แล้วบอกว่าค่าเลี้ยงค่าฝากร้าน
นี่แหละ ค่า ครับค่าบริการ
เออน้องงัวอันหนึ่ง
ครับ
เป็นไงบ้างพี่
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
จะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ปกติครับ
เนาะ
เรื่อย
วันที่เก้าเป็นยังไงบ้าง
ๆนี่เดี๋ยวถึง
มีแผนยังไงบ้าง
เดี๋ยววันที่เก้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง
ครับ
แต่ว่าจะแน่นอนว่าคนน่าจะเยอะ
คนน่าจะมาเยอะเนาะ
ครับครับเยอะเยอะ
อืม อ๋อที่บอกที่เขาฝากไว้
ครับ
ก็มีพริกขี้หนู
เอ่อยี่สิบ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ห้าสิบ
หน่อไม้ห้าสิบมีกล้วยด้วย
ครับอย่างละยี่
อ่ะ ไปเปิดร้านอยู่ อ่ะตอนนี้พี่มนัสกำลังโดบอยู่นะครับ เตรียมรอต้อนรับทุกท่านที่มาเยี่ยมเนาะ
ครับครับ
ศูนย์ช้างทองคำแห่งนี้ ปีใหม่นี้มีแผนอะไรบ้างครับ พี่มนัส
ว่า
ไปเที่ยวไหนไหมปีใหม่เนี้ย
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่นี่ตลอด
มีตลอดเลยเนาะ อืม
รอของฝากจากแม่ เอฟ ซี
ครับ
<laughs>
รอของฝากเนาะ
เพราะว่าเราไปไหนไม่ได้หรอก
ครับผม มีคนมาอะไรฝากมีคนมาทักทายเยอะไหมช่วงหลังๆเนี่ย
ก็พอสมควรครับ
อืม พอสมควรอยู่เนาะ
เขารู้จักเราแต่เราไม่ค่อยรู้จักเขา
อืม
เราบอกเขาก็ดูในเฟซในไลน์นี่แหละ
ครับ
จากยูทูบเบอร์
ครับ ก็เลยพอรู้จักเราอยู่
ครับครับ
อ่ะงั้นขอบคุณพี่รัฐครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มาอัปเดตร้านกาแฟนะครับเมื่อกี้ ร้านกระจกก็มาวัดระดับแล้วนะครับ ตรงที่โล่งๆโปร่งๆนี่ก็น่าจะ ติดกระจกนะกระจกใส ส่วนด้านนี้ก็ ช่าง กำลังวัด พื้นที่นะครับเตรียมยก คานโรงเรือนพ่อพาย
คิดถึงครั้งก่อน อดีตความหลังครั้งเก่า ก่อนนั้นอยู่บ้านนาเฮาหนุ่มสาวยังไม่ปะสาอะไร ผู้สาวตำข้าวผู้บ่าวมาเว้าขอหักฝากใจ ผู้เฒ่าเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไม้ตำผ้ายายฝ่ายเป็นพื้นแพรพัน แต่มาบัดนี้ ปีเดือนก็เปลี่ยนหมุนวน มันเหมือนจิตใจของคนกับเรือนเวียนไป คราก่อนนั้น ก่อนเคยลื่นรมบัดนี้เศร้าตรมเสียแล้วอีสานเหลือรอยฝังใจทุกวันอดีตก่อนนั้นบ่หวนคืนมา
ใจหาย
งูกระบะจริงๆเหรอ
ใช่เด็กก็นี่ไงเนี่ย
ไหน
กำลัง
โอ้จริงๆครับงูกระบะจริงๆฮะนู่น
เหรอ
ตัวใหญ่มาก
กำลังจะเดินไปอ่ะมันมัน
งูกระบะก็ถือว่าเป็นงูที่มีพิษนะ
ใช่มันหันหน้ามาเลยถอยหลัง
เออนู่นเห็นไหมครับทุกคนครับงูกระบะฮะ โอ้โห อ๋อตัวเดียวกันที่อยู่ตรงใต้ต้นไม้เนี่ยที่เห็นเมื่อวันก่อน
เอ้ย
งูกระบะฮะ อุ้ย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 สู้แล้ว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  ตัวเดียวกันที่เจอเมื่อวันก่อนครับเอ่อ กับเอ่ออันนี้เนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งใส่คนแล้วโอ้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  งูกระบะครับทุกคนงูมีพิษฮะ
ตั้งแข็งมา
เอาเอา โอ้โอ้โอ้ เปิดเปิดเปิดมันก็สู้แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เปิดเอาเอา เอ้ยเอาเอาเอาควันต้าจับแล้วฮะ โอ้โห โอ้ไปจับหางงูด้วยไม่จับหัวงูอ๋อจับหัวงูอยู่นะ เออโอ้ยควันต้าไม่กลัวงูครับดูดิ อ้าโถ จับหัวงูเฉยฮะ แต่ดียังใส่ถุงมืออยู่นะ เอาเอาเอาโอ้หางมันเกี้ยวต่อไว้ ไม่ยอมปล่อยเหมือนกันนะ งูกระบะงูกระบะครับทุกคนครับ โอ้ งูกระบะ เอาใส่กระสอบนะครับตอนนี้ฮะ
อันเก่าที่ว่าเอาออกอันนั้นน่ะที่มันเลี้ยง
เป็นตัวเดียวกันที่เห็นปีนต้นไม้ตรงนั้นวันก่อน มันก็อยู่แถวนี้จริงๆนั่นนะ โอ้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 เอา ลงถังเรียบร้อยแล้ว อ๋อนี่ครับส่องอยู่ฮะนี่ฮะส่องอยู่ นี่ ตอนนี้คุณวีกำลังมาดูนะฮะ เออ โอ้โห เดี๋ยวเขาจะเอาไปปล่อยโอ้ นี่ เอาไปปล่อยได้ครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยปลาโน่นเขาใหญ่โน่น
เอาไปเป่าป่านะ
ไปปล่อยแล้วทุกคน ได้ได้ได้แล้ว
โอ้โห เอามือจับเอามือคุบเลยนะ อยู่ในกระสอบนะครับตอนนี้ฮะ เอา
ก่อนได้ไปปล่อยงู
เช้านี้เป็นแบบนี้ครับงูกระบะมาแล้ว เช้านี้สุดคึกคักครับ กล้วยออกแล้วอ้อยออกแล้วนะครับแล้วก็สับปะรดก็ออกแล้วนะฮะ แม่ค้าก็ยิ้มไม่หุบนะตอนนี้ฮะ โอ้ นี่ฮะ โอ้ซื้อเท่านี้ได้ห้าร้อยเลยนะ โอ้เสียเป็นทิปใช่ไหมฮะ โอ้นี่ฮะ
เออเออลงนี่ มาแล้ว
นี่ครับทุกคนครับ
อยู่กับน้องนิ่มในรถ
บรรยากาศตอนนี้ มี เอฟ ซี เดินทางมา แต่เช้าเลย นะครับ ป้าได้ยินข่าวว่าสามารถติดต่อนางรำได้เลยใช่ไหม
ได้
ถ้ามีคนมาเจ้าภาพมาจ้างรำวันที่เก้าได้ไหม
ได้
ค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ป่ะ
อ่ะคุยกับคนนี้เลย
ฮะ
คุยกับคนนี้
ใครฮะ
แม่อบต
อ๋ออบต
บอกแกเลยบอกแกเลยบอกบอกแกเลยว่าเอาคุยกัน
อ๋อเดี๋ยวหาเจ้าภาพก่อนถ้ามีก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเจ้าภาพก่อน
โอเค
เผื่อมีเจ้าภาพอยากได้มาลำ
เโอเคนะ
เออ
นั่งลำนั่งลำ
เออ นี่ใครอยากสนใจอยากเป็นเจ้าภาพก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไงก็เกิดๆไว้หน่อยให้เขาเตรียมตัวไว้
ติดต่อป๋าคณิตได้นะครับ
เพราะว่า
นำวันที่เก้าเนาะ
น่าจะไม่มีใครแล้วล่ะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เพราะว่า ไม่มีใครไงเราต้องติดต่อเขาเลย โอเค เกินเกินเขาหน่อยเกินเขาหน่อย
นี่ฮะเช้านี้
เดี๋ยวรอคำตอบบอกเกินแล้วก็บอกรอคำตอบ
เป็นแบบนี้
ว่าจะใช้อยู่นางรำอ่ะ ยี่สิบเหรอ มานายี่สิบป่ะ
ใคร
นางรำ
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้หาเจ้าภาพอยู่
เออ
แต่มีอยู่เนาะ
ไม่ไม่ต้องต้องบอกจะได้ ฮะ ยังไงแจ้งเลย เดี๋ยวเขาได้
เออยังยังยังไม่มีเจ้าภาพ
ไม่ใช่ไงเผื่อเผื่อว่าเดี๋ยวเขาจะได้เตรียมตัวเกริ่นไว้ก่อนแต่ยังไม่รับ ยังไม่รับ
เออ
ไม่รับตายที่เงินที่ไหนจ่ายเขาอ่ะ
เออ เออใช่ ยังไม่รับตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวบอกมีสักยี่สิบไหมเดี๋ยวขอรอคำตอบก่อนนะอะไรเงี้ย
โอเค
ไปแล้ว
อันนี้มีกล้วย
พ่อมาแล้วเดินทางแล้วพ่อ
เอาละครับ ถามไปถามมาใช่ผมเป็นเจ้าภาพ
มานาเราเป็นเจ้าภาพ
ยังยังไม่เป็นยังไม่เป็นตอนนี้นะเดี๋ยวให้แม่ทองห่อเป็นแล้วกัน
มานาเป็นเจ้าภาพ
โอเคแม่ทองห่อเป็นเจ้าภาพนางรำสักยี่สิบคนได้ไหม เป็นเจ้าภาพนางรำให้ยี่สิบคนได้ไหมวันที่วันที่เก้าเนี่ย
ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีงบประมาณเนาะ
ไม่มีงบประมาณ
โอ้
ลูกหลานก็ไม่มีนางรำเลย
โอ้นางรำเขามีเนี่ยเนี่ยเขามีอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่วัดเขามีเนี่ยเขาจัดได้อยู่เขาบอกแต่ไม่มีเจ้าภาพเขาว่า เออ
โอเค ไปแล้ว
อ่าสวัสดีครับป๋าครับผมเนี่ยเช้านี้ เป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้าเป็นไรอยู่
อ๋อ
ใส่บาตร
ใส่บาตร
พ่อหลวง
ครับผม
ก็
วันที่ห้าเนอะ
ก็พอประมาณ
ครับผม
ก็ไลฟ์ไปแล้ว
เออ สุดยอดเลย
พ่อเล่นตื่นเต้นดูเล่นดูดูตาหวานเยิ้มเลยพ่อ